อยากบอกใครครับว่าอย่าหยุดรักฉันเถอะฮะ
เออ
อย่าไป
เออ อย่าไปจากฉันนะ
ถูกต้อง
อ่ะถ้า
บอกมาฮะ
เราเหรอ
บอกมาครับฝ้ายครับบอกมาครับ
บอกมาครับ SMS นะครับผมส่งมาบอกได้
ได้เหรอคะ
ครับผม
4747777 นะฮะ หรือว่า MMS นะครับ 4747788 บอกชื่อแล้วก็นามสกุลมาด้วยว่าแต่ตอนนี้ฝ้ายต้องบอกแล้ว
อ่า ค่ะ
ครับ
ฝ้ายจะบอกใครว่าอย่าหยุดรักฉัน
ฮะ บอกพ่อกับแม่สิ
เอ้
ถูกต้อง
เอ
ยแต่เขารักอยู่
อ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้ว
ไม่บางทีเราก็เกเรไปบ้างอะไรอย่างงี้ไงเขาก็มีโกรธมีงอนเราบ้าง
อืม
แต่เราก็รู้แหละว่าเขาไม่เคยหยุดรักเรา
อืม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 
แต่ว่า
อือฮึ
เราก็อยากจะอ้อนบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
อืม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 
แหมบางคนมีแฟนอ้อนแฟนจังเลยพ่อแม่นี่แบบนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ
ช่วงนี้จะอินทางที่บ้านนะฮะ
ใครอ่ะใครมาอ้อนใครพูดถึงใคร
นี่โทรหาแม่ทุกเดือนนะพี่แบงค์อ่ะ
อ๋อ
เออ
แม่
ขอตังค์
2,000 2,000 2,000นะแม่ โอนด้วยนะแม่รักแม่นะจุ๊บจุ๊บแม่
เอ อ
จะบอกตอน
200ได้ไหมลูกได้
ขอเงิน
เอ้ยบ้าไม่ใช่หรอก
บอกรักแฟนได้ก็ต้องบอกรักพ่อแม่ได้เหมือนกัน
อืม นะฮะ
เออมีไหมคะมีไหมคะหนุ่ม
นะครับ ผมนี่ก็ต้องบอกแฟนๆของ The Mixer นะครับ
ๆเออ
ครับ
อย่าหยุดรักพวกเรา3 คนนะฮะ
อันแน่นอน
อืม
ครับเพราะว่า
เจอกับพวกเราทุกวันอย่าเบื่อห้ามหยุด
ใช่
ครับ
ห้ามหยุดนะฮะ
ดูกันได้ทุกวัน
ดูกันได้ทุกวันเปิด
อ่า
อืม
ไว้อาบน้ำก็ฟังเสียงพวกเรา
เออ
ครับ
นะครับนี่อย่าง
อืม
หรือว่า
นิกมีไหมฮะนิก
ใส่จะนอนแล้วเปิดภาพเราดูก่อนนอนก็ได้ยังดีนะฮะถ้าเป็นผมเนี่ยเขามาดีแล้ว
เออ ค่ะ
ผมมาตรงข้ามดีกว่านะฮะ
ครับผม
สาวๆทุกคนนะฮะตัวเล็กสเปกนิกนะครับ
อ่า
จะขาวจะคล้ำไม่ว่าแต่บอกเลยว่าใจดีและอารมณ์ดีผมชอบนะครับอย่าหยุดรักผมแล้วกัน
จ้ะ
ตัวเล็กสเปคนิก
นะฮะ
มันชัดเจนจริงๆนะอ่ะก็อย่าลืมส่งกันมาบอกแล้วกันนะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง